นี่นะคะ พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ นี่นะคะ น้ำก็ไหล ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ จะได้บอกฝันดีกับเพื่อนๆนะคะแบบนี้ นั่งมองพระอาทิตย์สวยงามมากเลย แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ น้ำก็ไหล สวยไหมเพื่อนๆอืม ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้นะ มีความสุขสุดๆเลย ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ปล่อยมันไปช้าๆโอ้ยสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ อะไรจะสวยงามไปเดี๋ยวจะไปนั่งปีนะ สวยไหมเพื่อนๆอืม ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้นะ มีความสุขสุดๆเลยน้ำ ไหลแรงมากเลยนะ จะเดินไปช้าๆไปเรื่อยๆซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ นี่นะคะ น้ำก็ไหล นี่นะคะ น้ำก็ไหล แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ นี่นะคะ นี่นะคะ น้ำก็ไหล อะไรจะสวยงามไปเดี๋ยวจะไปนั่งเปนะ นี่นะคะ ปล่อยมันไปช้าๆ โอ้ยสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำโขงก็ถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม ล่างเลยอะ เห็นไหมสะท้อนน้ำด้วย งามจริงๆนะคะเพื่อนๆ ฟัง นี่นะคะ มันก็น้ำไหล ส่องแสงสีทองมานะ นี่นะคะ น้ำก็ไหล สวยไหมเพื่อนๆอืม ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้นะ มีความสุขสุดๆเลย พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์สวยไหมเพื่อนๆอืม ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้นะ มีความสุขสุดๆเลยมันก็น้ำไหล ส่องแสงสีทองมานะ ความสวยงามนะคะ บอกไม่ถูกเลย นะคะนี่ เอาแบบ ไม่สูงมั่ง จะได้บอกฝันดีกับเพื่อนๆนะคะแบบนี้ นั่งมองพระอาทิตย์สวยงามมากเลยเนี่ยนะคะ ปล่อยมันไปช้าๆโอ้ยสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ น้ำก็ไหล ล่างเลยอะ เห็นไหมสะท้อนน้ำด้วย งามจริงๆนะคะเพื่อนๆ ฟัง ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ความสวยงามนะคะ บอกไม่ถูกเลย นะคะนี่ เอาแบบ ไม่ซูมมั่ง นี่นะคะ ปล่อยมันไปช้าๆ โอ้ยสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ มันก็น้ำไหล ส่องแสงสีทองมานะ แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย ความสวยงามนะคะ บอกไม่ถูกเลย นะคะนี่ เอาแบบ ไม่สูงมั่ง พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม แม่น้ำโขงมาถูกแล้ว แต่อยู่ที่ โขงเจียมนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ น้ำก็ไหล น้ำ ไหลแรงมากเลยนะ ก็จะเดินไปช้าๆไปเรื่อยๆ ซูมเข้าไป ซูมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ความสวยงามนะคะ ดู พระอาทิตย์เป็นรูปเป็นลักษณ์ นี่นะคะ น้ำก็ไหล พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม พาเพื่อนมาชมพระอาทิตย์ตกทาน ตกดินกันนะคะ ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่น้ำโขงแม่น้ำโขงเจียม สวยไหมเพื่อนๆ ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้นะ